โดย มันอมน้ำโดย โดยการระวังพื้นระวังไฟแล้วที่ช่วงนี้มันล่มจ้ะ กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิร์จะขู่จะคนเนาะเป็นในพังลาวหรือพังไทยหรือต่างประเทศสไลด์กับข้อกราบสบายดีเนาะโดยก่อนอื่นก็สาวไลฝากเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะฝากกดติดตามสาวไลเพื่อเป็นกำลังใจคลิปต่อไปเนาะโดยสาวไลขอมุกขอบใจเด้อทำชมคลิปสาวไลแต่ต้นจนจบแล้วก็บอกขามโฆษณาเนาะโดยพบพ่อกับสาวไลมื้อนี้กับเพื่อนพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ได้อยู่ในหมู่บ้านของสาวไลเองแหละเนาะก็ทางสาวไลก็สิไปดินน้ำ น้องน้ำเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะกับได้ยินข่าวว่าทางเพิ่นก็คือว่าสิมีผู้ใหญ่เฮ็ดเฮือนให้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะทางสไลด์ก็ยังบ่ฮู้เนาะก็ทาง FC แนะนำมาว่าอยากไปถ่ายเฮือนน้องน้ำให้เบิ่งแน่เพิ่นว่าเนาะโดยก็ตอนนี้สไลด์ก็มาฮอดแล้วเนาะค่ะแต่ว่ายังบ่ทันได้ไปหาเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ยังบ่ฮู้ว่าเพิ่นอยู่เฮือนอยู่ซ่านหรือบ่เนาะไปเดี๋ยวไปหาไปส้มพร้อมกันได้เนาะพ่อแม่พี่น้องไปเลย โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะตอนนี้ก็มาฮอดบ้านน้องน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นเฮ็ดหยังเด้กับยายเพิ่นเนาะ เด้อ มานี่เขามาเฮือนแล้วไปเรียบร้อยแล้วเนาะ โดยโอ้ เต้อ หลานกับยายเห็นอย่างได้เลยสำบายดีเด้อน้องน้ำ โดยป้าเห็นยังเจ้าเห็นยังกวดขี้เหงื่อบ่ โดย โดยสำบายดีเด้อยาย โดย อ้าวมากออกเฮิงไปได้นี่นะ
มั่งมันนี่แล้วมั่งวานนี่
มากเมื่อวานนี่บ่
วานนี่
โดย อามั่งแล้วเจ้าไปโยนนอนใช้เมื่อคืนนี่สะ
เนี่ย
โอ้เข้าไปอยู่ในเฮือนเพิ่นนี่บ่
ขอนอนเพิ่น
โดยเนาะป้าผุนบ่อนนอนของแม่ตู้น้องน้ำกับน้องน้ำของแม่พี่น้องเลยเนาะ ก็คือว่าไปนอนเฮือนไผ่ทั้ง
อืม
เฮือนแม่ว่าทุนเพิ่นเนาะ
อืม
โดย โอ้เพิ่นสิ ตั้งเสาให้มื้อได้สะ
จักโอ้จับ
มื้อมันจันทร์ก็คือมื้ออื่นเนาะมื้อค่ำหนึ่งเนาะ โดย
มึงจบมึงงาม
เอามือจบมืองามเนาะโดยเอาผู้นี้กับหลานจ้ะบ่ โดยสบายดีได้อล่ะ โดย โอ้ก็คือมือคำหนึ่งเนาะ ว่าผู้ใหญ่ทางไหนแม่ใหญ่
ใหญ่ ชาวนวลเด้
ทางสาวนวลกับเบาไส้เนาะ
เออ
โดยกระทั่งว่าไส้เพิ่นก็แนะนำทางสาวไร่ว่าให้มาถ่ายเฮือนแม่ตู้น้องน้ำสาวไร่กลับมาครั้งแรกในชีวิต <laughs> ที่จริงกับคนบ้านเดียวกันอยู่แม่พี่น้องเลยค่ะแต่ว่ากับสาวไร่กับบ่มีเวลาลงมาเนาะ เพราะว่าบ้านสาวไร่อยู่ไกลโอ้เหนือสุดเนาะแม่
ไปบอก
โดย โอ้ย กินข้าวกินน้ำแล้วบ่มื้อนี้
กินแล้ว
กินแล้ว โอ้ย วันนี้สิทำความสะอาดแล้วสิปลุกบ่บัดนี้
อืม
โดยเนาะ
ปัดแล้วมันนี่ไปเลยทีอัน ที่ย่อบ่เออ
โดย โอ้น้ำก๊อกได้ใส่น้ำก๊อกเฮ็ดเลยน้ำก๊อกหยุ่มน้ำคือเก่า
มันที่ย่อ คือเก่าแล้ว
โดยออกแห้งอยู่บ่ตุ
แห้งอยู่
โอ้โดยมันยังคือฮักแล้วนะ
มันฮักแล้วผู้สาวเป็นเฮ็ด
ผู้สาวเพิ่นเฮ็ดอ้าว
อืมจะเป็นเฮ็ดได้หลายแห้งอยู่อะล่ะ
เฮ็ดจังไดคือเฮ็ดฮักแล้ววันนี้โอ้แห้งใสงามอยู่เนาะตุเนาะ
อ่า อืม
โดย
แห้งอยู่
มันนี่ฮักแล้วมันก็บ่มีวันจับนะมันเนาะ
นี่แหละคำบ่ได้เงินที่เก่าใช่
โดย โอ้โดยเนาะ
ไม่ก็ใช่อยู่ฮะน่ะ
อ๋อ อันนี้ก็เซ็ตเฮ็ดไปได้บัดนี้เซ็ต
อย่างนี้มันแบบว่ามันปล่อยแล้ววะ อืม
ได้แต่เพิ่นเซ็ตให้บ่เฮือนนี่
แล้วแต่เพิ่นสิเฮ็ดแล้ว
โดยเพิ่นเฮ็ดไปไดก็แล้วแต่เพิ่นเนาะ
อืมเพิ่นสิเฮ็ดอะไรก็สิแล้วแต่เพิ่น
โดย โดยเนาะ
ยัง อ้อ
โอ้ทางน้องน้ำทำความสะอาดอยู่น้องน้ำ น้องน้ำบ่ได้ไปโรงเรียนบ่มื้อนี้
เอามาใช้
มื้อนี้วันเสาร์บ่
อืมใช่
โดยวันอาทิตย์นะว่ามื้อนี้
มันคิดว่า
<laughs> เลยเนาะจำมือจำวันบ่ได้โอ้ย
ยายก็บ่ฮู้เลย อืม ฟังไป
เลยเนาะน้องน้ำทำความสะอาดเดินบ้านเพื่อนพี่น้องเนาะ
ฟังมัน นั่นชะงัดลงลูกไปเชียวตูนั่น
จักปีแล้วน้องน้ำนี่ จำได้บ่13 ปี โดยโอ้น้องน้ำ13 ปีพ่อแม่พี่น้องเลย ใช้อยู่สามคนนี่เลย
นี่นี่
โอ้แม่เพิ่นก็อยู่บ่
อืม
โดยโอ้โดย แม่เพิ่นก็มาอยู่ร่วมกันนะเนาะ
อืมกันแล้วมาวังเมเจ็บตีนแล้ววังเมโตหันแหละ
โดย โอ้ยแม่นี่บ่
มา
โดยเป็นยังนะ
เอาไปหาไม้น้ำปักน้ำปักมันไข่ลึกบึด
อ๋อ
เป็นน้องเช่าเลยบ่
เช่าหรือบ่วันนี้นะ
เช่าเลย แต่นวลพุ่นเด้น่ะ
โอ้ปักตีนบ่
อืมแต่นวลพุ่นเลยสิมาเอาไปปะ
โอ
ไปบ่มีตู้โอ้ยบ่ไปว่ะแค่
้ ญาติเอาคือญาติ
ฉันมีแท้จะเข้าปาก
<laughs> ญาติมิแท้
อืม
<laughs> โอ้
เขาอันพักดามึงนี่ยังชิว่าอยู่
ญาติมิแท้ว่ะนี่
ย่านได้ย่าน
โอ้ <laughs> ญาติมิแท้ก็ได้แล้วสมมติเป็นหันเป็นนี่ก็บ่เศร้าแล้วเนาะไปญาติมิแท้ละบัดนี้
และอัน เมื่อที่
โดย <laughs>
เมื่อที่
กวดแล้วก็จูดแล้วได้น้องน้ำเดี๋ยวมันสิปลิวไปได้น้องละ เพราะว่ามื้อนี้มันลมแห้งมื้อนี้เนาะมื้อนี้คือลมเนาะ
ตอนแรก
โดยมีแต่ปัดความสะอาดแล้วก็มีแต่อัน
ปัดออกแล้ว
ปัดกวาดแล้วจูดรถเพราะว่ายายมันปลิวไปเนาะยาย
โอ้ยยังคิ้ว
โดย
ไปหากินเพื่อนมัน
น้ำมันไผ่สารนะของเพิ่น
มันไม่ตู้นี่แล้ว
อ๋อของแม่ตู้บ่
เออ
โอ้ไปปลูกใช่นะ
บ่ได้เนื้อได้แนวสวนกล้วยแล้ว
สวนกล้วยแล้วไปเฮือนนะ เอ้า
จ้าเด้บ่ไทยหักเกิดของคู่คือนั่น
<laughs> โดยเนาะโอ
ก่อนได้หาเก็บตะปูน้ำทาง
้ โอ้แม่นแน่แม่ตู้ยันมาเล็กตะปูเล็กน้อยเหยียบอันตรายเลย
ยันรถยันล่างนี่แล้วเหยียบ
<laughs> โดย
ไม่หน้าเลยเอา
อ๋อ เพราะว่าหากระมากนี่เนาะ โดย
เมื่อก็เด้อ
โดย
ซื้อมาหนึ่งแล้วกับคนเครื่องเนาะ
อ๋อ คนเครื่องลงกับมากออกเลยเนาะ
คนเครื่องก็มั่งออกเลย
โดย ก็คือทั้งเสานี่ก็ได้จักเสาเลยเนาะ เก้าเสาบ่ โดยเนาะก็ทั้งเสาเพิ่นหาก็ได้เก้าเสาให้พี่น้องเลยเนาะ ก็ มีแต่ขบ้านยังบ่พอหยังก็มีแต่ ให้ผู้ใหญ่เพิ่นเห็นก็อยากให้ซอยเดือแล้วเนาะยายเนาะ
ให้ช่วยแล้ว
โดยก็คือว่าได้เนาะทางยายก็บ่มีเนาะ
บ่มี มีแล้วแต่ข้าวร่ำจำปายังขอกินน้ำมันเมือง
โดย โดยขอกินน้ำบ้านน้ำเมืองเพิ่นให้สำใดก็กินเนาะ
เพิ่นให้อะไรก็กินตั้งเจอฮอดมือถิ่นมาก็ต้องจกเขาวัดไปแล้ว
โดย มื้อนี้ก็วันศีลก็พอได้ข้าวนวัดมากินเนาะ
พอได้ข้าววัดมากิน
โอ้อาสมมุติว่ากินบ่เบิดได้เฮ็ดได้ได ตากเมียนบ่
เอาเขาตากไว้
ตากไว้แล้วก็บัด
เขากินบ่ทันนี่
เวลาเขาสินึ่งก็ไปแช่บ่ โอ
แช่เอา
้ แช่แช่มันพอมันคุยแล้วก็ไปนึ่งบัดนี้
แช่มันคุยแล้วเขาไปนึ่ง
โอ
นึ่งเลยคือกันกับข้าวมาเขานี่แล้ว
้ แบบเดียวกันบ่
แบบเดียวแล้ว
โดยเนาะ ก็คือว่าทั้งแม่ตู้น้องน้ำกับให้หน้าตะกร้ากับบ่มีเนาะ
บ่มีนะ
ขอกินน้ำบ้านน้ำเมืองเนาะ
น้ำปั่นน้ำเมือง
โดย ก็คือว่าแล้วมีแต่
ให้หน้ายังบ่มีพอให้
ให้ทั้งเพิ่นเห็นมุกเห็นใจก็มีแต่ทั้งผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นได้เนาะ
นี่แหละ
ก็อยากให้เพิ่นซอยเดือ เนาะ ก็เพิ่นก็ซอยได้สำนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วเนาะ
เออนะ
แม่น้องน้ำเนาะ โดยก็ตะกี้ก็ยายก็บ่ได้มีหยังเนาะ
บ่ได้มีหยังแล้ว
โดยก็เฮือนก็คือว่าพากระจาดเนาะ
มีนี่ก็ หาได้เครื่องนี่แหละน้ำเพิ่น ช่วยหลายคนนี่แล้ว
อ๋อโดย โดยสร้างเฮือนใหม่ <laughs> โดยเนาะ ก็มีแต่น้องน้ำนะเป็นเสาหลักบ่ โดยเนาะก็ หลานเจ้าจะคนสายาย
ครับ
สาม อ๋อ
ที่ก็อยู่หน้าเพิ่นน่ะอยู่บ้านนา
ผู้สี่ร่วมบ้านยาเนาะ อ๋อโดย
ชาผู้ได้ใหม่แน่น่ะ ใหญ่แล้วก็ชอบ
อ๋อโดยเนาะ
ชาผู้น้อยนะ
ทำความสะอาดแล้วจูดแล้วนะเอากระไพมาจูดไว้มีบ่กระไพน่ะปิวไปน้ำนะฮะ จูดเลยจูดเลยเพราะว่าย่านมันปิวไปฮะ
เอาจุดหน่อยเอา
โดยจูดซะหน่อยเนาะย่านว่ามันลามใหม่หัวเป็นอย่างเนาะ เพราะว่ามื้อนี้ก็อยากล้มเนี่ยได้ต้องระวังให้เรื่องพื้นเรื่องไฟเนาะ
ลมนี่ จุดหน่อยเอา
โดย
อยู่ว่าฟังมึงตอนแรก
ตอนแรกมันสิบ่มีลมเนี่ยเนาะมันอยากสงัดเนาะ
มันคือสิจะงัดนี่เนาะ
โดย เออปัดรถน้องน้ำทำความสะอาดเลย เพราะว่ายันว่ารถล่างเหยียบเล็กตะปอกตะปูเนาะ
หาเก็บน้ำชาน้ำชีนี่มันนี่แล้ว
โดย น้องน้ำก็อายุ13 ปีพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ
จ้ะ ไป ทำได้ก็ดูไป
บัดยามให้ยามหน้ากับไปลำหน้ารับจ้างเนาะ
น้ำใหม่ยำหน้าไปทำหน้ารับจ้างลูกก้ารับจ้าง
โดย ก็คือสิบลนนั่นแหละจังหน่อยก็ได้ไปลำหน้ารับจ้างแล้ว <laughs> เนาะน้องน้ำเนาะ
เฮิงแล้ว น้ำดิ
โดย
น้ำมัน
ฮอดยามมัน
ในระดับหาลูกมาลัย
ยามให้ยามหน้ากับบัดเขาจ้างลำหน้าก็ให้น้องน้ำไปน้ำแล้วมันจังได้ลายเนาะน้องน้ำ
ไปล็อกบ่ขาดเชื่อแล้ว
<laughs> โดยเนาะกับน้องน้ำกับพ่อเฮ็ดเวียกไร่เลยเนาะ แต่ก็มีแต่ให้น้องน้ำกับยายสวยๆนะเดี๋ยวก็มีเองมันดอก
ที่แล้ว
แต่กี้เจ้ายังไม่ได้มีแบบนี้ก็ยังเริ่มมีเลยเด้เห็นบ่เริ่มเพื่อนเริ่มซ่าน
ผมมีดีแล้วตะกี้
โดยเรื่องเพื่อนเรื่องซ่านกับช่างเพิ่นกับเฮ็ดให้เลยเนาะ โดย
ที่แล้ว
ผมเบิ่งน้องน้ำเฮ็ดเวียกให้พี่น้องเลย ไปได้ไหมไปเฮ็ดเวียกเอื้อยนะลูกละ เก็บขี้เหงื่อซะเอื้อยไปไว้
เก็บมาเลยหมาก
โอ้ยโดยบ่ได้หมากยังสานะเก็บมาถิ่มไว้ลูกละ
เต้า
หมามเต้ามาได้ใส่นะ <laughs> โด
เต้าละมาเก็บมาเจ้า ไว้
ย
ไม่ออกไว้ว่าพัก
โอ้แบบเขามาไว้หดพักบ่เจาะเอานะเนาะ โดย
ตอนพัก
โดยเนาะก็คือบ่อื่นมือตั้งเสาเฮือนเนาะ ก็คือเพิ่นหาสร้างหาหยังได้ได้หรอว่า
ได้แล้ว
โอ
ลากก็มาเบิ่งอยู่มือคนเครื่องลงน่ะ
้ อ๋อสร้างบ้านเฮาบ่
บ้านเฮาแหละ
โดยเนาะ หากแต่เรื่องประมูลค่าจ้างสร้างยังบ่ฮู้เนาะ
น้ำบูน้ำเพิ่น
โดยก็
ยังก็แม่นเพิ่นเบิดนะ
โดย ก็มีแต่ให้เพิ่นแน่เนาะเพราะว่าเฮาก็บ่ฮู้เรื่องนี้เนาะ
เฮาก็อีกด้านหนึ่งเฮาก็บ่จักนะ
โดย
เฮาบ่จักหยัง เจ้าคือนี่จังได๋
มากระบอกคือบ่เก็บแม่นล่ะ
ลงหน้าลูกหลัง เลยเลย ลงหน้าลงหลังไปแล้วป้าไปสั่งป้ากับเพิ่นกับไผไว้
<laughs> โดย
หาจนเมื่อยเพิ่นแล้วจังเห็น
เพราะว่าอีกอย่างเจ้าก็อายุแก่แล้วเนาะ จักปีแล้วเจ้านะ
โห เขาหาไปห้องแห้งอะ
50 ปลายปีเนาะ
60แล้ว
ว่าง่าย60ซะเนาะ
ให้กับลูกเว้ยว่ะ พ่อตายง่ายเด้อบ่ได้อยู่รถไฟเป็นฉากก่อน
อ้าว <laughs> โดย ว่าแต่เรื่องตายวันนี้
ว่าแล้วเรื่องตายเป็นไว้ตายไว้ตื่นมาเห็นหน้าจังว่ายังเลย
โดย โดยคนสมือนี่เนาะ
คนมือนี่นะ
โดยทั้งน้องคนจุดขี้เหนียวให้พี่น้องจุดกระวังเด้อลูกเด้ออย่าว่าลมเด้อ
แป้งเอา
อย่าว่าลมเนาะมื้อนี้มันก็อยากมีลมแน่คอยเด้ออย่าว่าไผใหม่เฮือนใหม่ซ่านแม่บ้านยังทีอยู่เนาะ
อยากมีลูก
ว่าบ้าน
ที่แล้ว
มีแต่บ้านหลังที่ห่วยทำไผใหม่รับบ่ทันได้เนาะ
เฮือนเฮือนผีหลังมักไง
โดย
มีแต่เฮือน ร้านจี้กับมีแต่เจ้าแล้ว
โดยเฮือนโบราณก็มีแต่เฮือนแม่น้องน้ำแน่เนาะเฮือนแม่ตู้น้องน้ำเบิ่งไปเบิ่งน้องน้ำจูดไผ่ก่อนไปพี่น้องเลยเนาะ
พื้นแต่พื้นแต่ไฟป่ายังไม่ได้ใกล้น้ำมูนะ
เด้จูดแล้วลูก
จุดแบกออก
นี่ เออนั่นแหละ
แบกออกน้ำแบกออกไม่ลอยขึ้นไม่ออก
ขี้เหนียวขี้ตองเนี่ยเออ
กิโล
จูดโลนะลูก
หน่อยเอา
เอาทั้งปากมันจูดทั้งปากมัน
หน่อยเอา
ทอนี่บ่เมียนบ่เพื่อเมียนเฮ็ด ต่อหันต่อนี่บ่เมียนบ่
เอาไว้อย่าง
ได้บ่น้องน้ำน้องน้ำจูดเป็นอยู่บ่นี่ฮะ <laughs> มันล่มเนาะน้องน้ำเนาะ ค่อยๆล่ะ สั่นแหละ
จะง่าย ยามไม่ได้ก้นเลยเฉาเอือน
<laughs>
ฮักก้นออกเองฮักออกเองเลย
โอ้แบบเพิ่นมากสาวเพื่อนฮักเลยบ่ คำมากบ่ทันน่ะคำล้มแห้งยันแต่ฮักเลยเนาะ
กายป๊บแล้วขำลมแห้งมันชีหามือมาหา
โอ้บ่
โอ้กูจะป๊บเลยนี่ว่ะ
โดย
กูดูเคยว่าเอาแม่เจ้าสิไปแต่เอากูยกอยู่ตลาดแล้ว
<laughs> โดยเนาะ
โอ้ยยังไม่ได้ตายอยู่เนาะ
ก็ จึงขันอันเพิ่นมากออกก็ยังบ่ทันได้มากซ้ำสาวเพื่อนฮักก่อนเนาะ
ไม่ได้คุดไม่ได้ยังนะ
นอนอยู่เพื่อนหลังใหม่บ่หนาวบ่น้องน้ำ อุ่นอยู่เนาะ เดยเนาะ
หลานยางแห้งยังให้เขา ยาไม่ถูกกับยา
ย่างแห้งแล้วเป็นได้ย่านเฮือนฮักบ่
นั่นฮะ ยกเพื่อนเล็กเล็กยาเนอะ
เลยเนาะ ระวังเด้อลูกเด้อจะมาไฟใหม่แห้งเนาะถ้า ไปหยมน้ำล้างมือเอื้อยหน่อย นี่เนาะ
เน่า มันได้ช่วย เอาเนอะ
มีแต่ปรับหน้าดินนะบัดนี้บ่ ต้องปรับบ่หน้าดินนี่ ปรับให้มันเพียงบ่สั่งสิเฮ็ดได้
เราเป็นยังแบบสั่งกินมาเขาเอาอยู่
โอ้มันต่ำเกินเนาะ
น้ำจนท่วมเบิดนี่นะ
โอ้ ข้าฝนตกก็คือว่าน้ำไหลลงมาแถวนี้วัดเนาะเพราะว่ามันเป็นดินต่ำ
น้ำ โอ้ยังจนเครื่องลำเฮือนพี่น้อง
โดย
จนเครื่องเสาเฮือนแล้วทำมันสีหักมันสีดอก
อ๋อเพราะว่ามันอมน้ำเนาะ
น้ำ แบบมันคือน้ำโขง
โดย มันอมน้ำโดยเพื่อน้ำสิบกเนาะเพื่อฮอดยามแล้งห่วย
ก็มัน
เสาเฮือนผุพังหมดแล้ว
น้ำสีบก ท่วมนี่ละ น้ำมันไหลของลานวัด
โดย
แล้วกัน
อ๋อ
ไป
หาเบิ่งเด้อเล็กหลาเนาะอย่าว่ารถล่างเหยียบเนาะมันก็ใกล้หนทางแน่เนาะ
หาเก็บบึงเล็กมันพวก
โดย
ไม่อันนั่นนะเก็บมา
อ๋อ หาเก็บเห็นอยู่ว่าน้องน้ำ <laughs> เนาะ เดี๋ยวก็สิให้ทั้ง แม่ตู้น้องน้ำเบิ่งพื้นเบิ่งไผ่เด้อยันว่ามันคือลูกแห้งแท้นะ โดยโอ้ยตาย
ยัง
จัก มันบ่อูดนั่นเป็นบ่ มันบ่อูดใบนั่นเป็นบ่เนาะ โดยเคลียร์หญ้าออกมาอีกหน่อยนึงได้บ่ เพราะว่ามันยาว่าใกล้อัน เครื่องหญ้าเครื่องหยางเพิ่นเนาะออกมาเผาใกล้หนทางพี่ก็ได้ บ่จูดรถจูดรถบ่เป็นหยัง เออทางยายเคลียร์ยับออกมาอีกเนาะ เดี๋ยวยายมันถืออันยังเพิ่นน่ะเออนั่นแหละเคลียร์ยับออกมาทางนี้แหละจุดที่หน่อยเคลียร์จุดที่หน่อยยาย เออนั่นแหละ โดย จุดใกล้สิเบิดแล้วก็หาจังเคลียร์ของน้ำมาใส่อีกเนาะ ทำให้จูดแล้วกันระวังพื้นระวังไฟแล้วอยู่ช่วงนี้หาทำความสะอาดไปเรื่อยๆล่ะเอ้ยสิเมื่อไปเด้อน้องน้ำเด้อ โดยสำบายดีนะน้องน้ำ โดยสำบายดีบ้างล่ะ โดยโอเคเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็ใส่น้องน้ำทำความสะอาดบ้านเพิ่นก่อนเนาะก็คือว่ามือเพิ่นปลุกเสาเฮือนกับมือจบมืองามก็คือมือคำหนึ่งเพิ่นว่าเนาะก็ตอนนี้สาวไลจะขอตัวปิดคลิปก่อนให้พี่น้องเลยเนาะ คลิปหน้าพ่อกับสาวไลเด้อเนาะฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามสาวไลเพื่อเป็นกำลังใจคลิปต่อไปเนาะ โดยสาวไลก็ขอมกขอบใจเด้อถ้าชมคลิปสาวไลแต่ต้นถึงจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเนาะ โดยสาวไลก็กล่าวคำว่าสบายดี